Standing Glute Kickback เป็นท่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างและช่วงสะโพก ทางที่เราควรที่จะหาเก้าอี้หรือกำแพงไว้เพื่อพยุงตัวนะครับ เริ่มจากนำเทเลแบนผูกไว้ที่ข้อเท้านะครับ จากนั้นจับเก้าอี้เพื่อพยุงตัวไว้ครับ หายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆเตะขาไปที่ด้านหลังและค้างไว้เล็กน้อยครับ ทำช้าๆนะครับผม ทำ สิบถึงสิบสอง ครั้งด้วยกัน ทั้งหมด สาม เซตครับ หลังจากที่ครบแล้วจากนั้นเปลี่ยนข้างครับ ข้อควรระวังของท่านี้นะครับ อย่าลืมแกนกลางสำคัญนะครับ เกร็งท้องตลอดเวลาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ไม่ค่อมตัวนะครับ และไม่ควรที่จะเข่างอ ลักษณะนี้ไม่ถูกต้องครับ ควรที่จะเหยียดเข่าตรงตลอดเสมอนะครับ สำหรับท่า Standing Glute Kickback นะครับ เป็นท่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง และยังช่วยเสริมสร้างสะโพกอีกด้วย ใครที่ต้องการลดอาการปวดหลังส่วนล่าง และเสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพก ท่านี้สามารถช่วยคุณได้ครับ